คนทุกคนเนี่ย ไม่ว่าใครก็ตามจะทำอะไรให้สำเร็จก็ต้องอาศัย ความเพียรความพยายาม พระพุทธเจ้าเคยตรัสเป็นพุทธภาษิตว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร มีความเพียรอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นงานเล็กงานใหญ่ก็ทำได้จะทำงานอะไรก็ตามงานบริษัทงานห้างร้านงานธุรกิจของตัวเองทำเหยาะเหยาะแยะแยะไม่มีความเพียรพยายามแม้แต่ทำไร่ทำนาทำสวนไม่สำเร็จทั้งนั้นทำสม่ำเสมอไม่มากคือไม่ทรมานร่างกายเกินไปต้องให้เกิดความสมดุลกันกายก็ต้องดูแลใจก็ต้องดูแลมันถึงจะไปได้เพราะฉะนั้นความเพียรเพียรให้ถูกแต่ถ้าเพียรผิด เพียรผิดก็คืออย่างพระพุทธเจ้าเพียรผิดไม่อดไม่ทานข้าวเนี่ยนี่เพียรผิดจนกระทั่งร่างกายเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเนี่ยเพียรผิดผิดทางนี่ก็ ไม่ได้เหมือนกัน แต่ต้องถูกทางด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักความพอดีเพียรให้มันถูกทาง เราทำงานอะไรก็ทำงานนั้นสม่ำเสมอจะเป็นนักธุรกิจ นักบริหาร นักทำงานที่ไหนถ้าเขารู้จักบริหารร่างกายของเรา เขาก็ทำงานสำเร็จจะทำหน้าที่อะไรก็ขอให้ทำไปสม่ำเสมอ เราเก็บวันละสลึงสลึงมันครบบาทได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าไม่เจ็บเลยมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นวิริเยนะทุกขมัจเจติ ความทุกข์ จะหมดสิ้นไปด้วยความเพียร